ก็ขอเจริญในธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะมากล่าวถึงผู้มีอุปการะคุณ อีกคนหนึ่ง ที่ไม่แตกต่างจากบิดามารดา นะแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยสมัยใหม่ กลับมาไม่ได้คิดถึงข้อนี้ในหลักธรรม นั่นก็คือผู้ว่าจ้างนั่นเอง ถ้าในหลักตามพระพุทธศาสนาแล้ว ผู้ว่าจ้างนั้นเนี่ยกล่าวได้ว่าเปรียบเสมือนบิดามารดาคนหนึ่งที่ให้อาชีพ นะฮะ แต่คนเราสมัยนี้กลับคิดว่าการที่เราไปทำงานนั้นเนี่ย ก็เพื่อแลกเงินตา นะทำงานเนี่ย นะเพื่อให้บรรลุแล้วก็ให้มันเสร็จไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ด้วยเหตุปัจจัยอย่างนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เราจึงเห็นเด็กรุ่นใหม่ ที่มีเป็นจำนวนมาก นะฮะที่เรียกว่าทำงานแล้วไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง นะฮะไม่รู้จักที่ รับผิดชอบ ในผลงานหรือหน้าที่ที่ตัวเองเนี่ยได้รับทำ นะบางคนก็คิดสำคัญผิด คิดว่าตัวเองเนี่ย มีความสำคัญแต่บริษัทนั้นๆเนี่ยอย่างมาก นะ จึงเรียกว่า สร้างความยะโสโอหัง ในการคิดที่ผิดๆนั่นเอง บางคนเนี่ยถึงกับคิดว่า ถ้าไม่มีเขาอยู่ดูซิบริษัทจะเป็นยังไง นะ แต่จริงๆแล้วญาติโยมทั้งหลาย นะสิ่งที่มันจะเกิดความเสียหาย ก็คือ ลูกน้อง ที่คิดแบบนั้นนั่นเอง เพราะไม่มีคุณเนี่ยบริษัทไม่ได้เกิดความเสียหายอะไร คุณออกไปเขาก็หาใหม่ได้ เป็นเรื่องธรรมดา นะ ฉะนั้นเนี่ย ก็กล่าวได้ว่าบางครั้งเนี่ยพนักงานเนี่ยทำผิดทำไม่ถูกต้อง ผู้ว่าจ้างเนี่ย ก็ย่อมแบบมองเห็นแล้วก็ ให้โอกาสในการที่เรียกว่ามากล่าวตักเตือนหรือชี้นำ ว่าตรงนี้ถูกนะตรงนี้ผิดนะ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายเป็นสิ่งที่เรา ถ้าเป็นบุคคลที่ฉลาด ย่อมรู้ว่าตนนั้นอยู่ในหน้าที่อะไร นะทำอะไรอยู่ นะการที่ผู้ใหญ่เนี่ย ได้กล่าวตักเตือนเนี่ย ไม่ใช่ว่าคิดแต่เพียงว่าโอ๊ยกูไม่พอใจแล้ว นะออกดีกว่าไปหาที่อื่นทำนี่แหละญาติโยมทั้งหลาย อาตมาบอกได้เลยนะฮะ มันเป็นความโง่ของผู้ที่คิดที่จะ โดนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรู้ ว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย แล้วจะออกเนี่ยนะเป็นคนที่คิดผิด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าจ้างเนี่ย ท่านให้โอกาส นะในการที่จะให้เราเนี่ยปรับปรุง แก้ตัว นะแล้วก็ไม่ต้องลำบาก ไปหางานการทำใดๆที่อื่น นะ แล้วก็ไอ้ที่มันเรื่องตลกไม่ออกเนี่ย นะ ในหลายๆสถานที่ในหลายๆบริษัททั้งหลาย ทำงานร่วมกัน แต่ไม่ถูกใจกัน นะพอไม่ถูกใจกันนะโกรธกันเคืองกัน นะ ไม่ได้คิดอะไรเลย นะ เดี๋ยวกูจะออกแล้ว ถามว่าไอ้ที่คุณจะออกอ่ะ คุณทะเลาะกับใคร นะคุณทะเลาะกับเพื่อนไม่ถูกใจเพื่อนฝูงแต่ไม่เกี่ยวกับ ผู้ว่าจ้างเลย นะ คุณออกบางครั้งออกไปเนี่ย งานก็ไม่ได้เตรียมหาไว้ อะไรก็ไม่ได้หาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวิบากกรรมจึงเกิดขึ้นกับตัวเอง นะฮะ นี่แหละ ความเขลาของบุคคล แล้วก็ สำคัญตนผิดคิดว่า ตนนั้นเนี่ย เป็นเปรียบเสมือนผู้วิเศษ นะเป็นเครื่องจักรกลไกกลใดอันใดอันหนึ่ง ที่บริษัทนี้ขาดไม่ได้ อาตมาจึงกล่าวได้ว่าไม่มีคุณเนี่ย บริษัทไม่ได้ล่มสลายหรอก แต่ถ้า ไม่มีบริษัทดิ คุณนั่นแหละล่มสลาย ฉะนั้นเนี่ยในการสำคัญตน ว่าตนนั้นเป็นบุคคลที่ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นบุคลากรที่ดีนั่นก็หมายความว่า เราต้องเป็นผู้ที่พัฒนาฝีมือและปัญญา ให้มีความเจริญก้าวหน้าไม่ได้นิ่งอยู่กับที่ ไม่ใช่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม นั่นแหละสาธุชนทั้งหลายจึงจะเกิด ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่แท้จริง วันนี้ก็ขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลาย ที่ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง ปาฐกถาในวันนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเจริญธรรม ขอเจริญพร